แกงผักขี้เหล็กเด้อมื้อนี้ วันนี้แกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กหม้อน้อยๆใส่หนังด้วย เห็นบักแข้งหลายก็เล็ก อืม บักแข้งหลายบักแข้งหลาย อืม แล้วผักอีตูหอมผักขา <laughs> ลองเคลียร์ มื้อนี้แดดร้อนแป้งเลยวันเนี้ย นี่เรามาถอนกา มันแครอท ยัง มันแครอทเด็กคู่หนึ่ง มันใส่เหลือง บ่ตกดอก อากาศพอดี มื้อนี้มาเบิ่งบักทั่วดิน คนงาน ยกดูทีมันบ่ดก เฮ้อ เลยจะได้ต้ม มันบ่ดกว่ะ มันเกี่ยวกับแรงหรือเกี่ยวกับหยังบ่ อืม จะถอนให้ดู อืมมันบ่ดกนะ ปีนี้มันบ่ดกบ่ได้หลายดอก อ่ะลูกละ จะได้ต้มแล้ว อ่ะ ถ้าลูกซ้ายหลามาถอนบักทั่วดินไปต้มเที่ยง อืม มันกระดก เจ้านะ แป้ง อืม ป้าเฮ็ดสิหิวข้าวก่อน นาแฟง นานาดาว อืม ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้มันสิแล้วบ่ยังสองไร่ น้ำก็เต็มสระ ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงต้นบักฮุ่ง บักฮุ่งดกดก เฮ็ดใหม่ บ้านเขาใหม่ ยำบ้านใหม่ ให้นั่นก็เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ แกงผักขี้เหล็กเด้อมื้อนี้ วันนี้แกงผักขี้เหล็ก อืมหม้อน้อยๆใส่หนังด้วย เห็นบักแข้งหลายก็เลย อืม บักแข้งหลายบักแข้งหลาย อืม แล้วผักอีตูหอม ผักขา
ล้างมือไป
อืม ครับ
พอดี งานมันขม
อืม
ไอ้ปีนสามเทียสี่เทียมันจำเนื้อเด็ก
อืม แซ่บป่ะแม่มากินข้าวทง
ขนาดปีนสองแถวได้เหรอสามแถวเนี่ย
อืม
อืม
แซ่บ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 
ปีนบับบับบับ หวานเลยพด
กินแล้วน้องบอกมากินมา
ไป ไปยัง
เด็กๆไม่กินข้าวเหรอ
หากุญแจกลับบ้าน
ลุกตำชั่ว ผักขี้เหล็กฮ้อนๆลูกโดด อืม อืมตามผักขี้เหล็กมันพอประหยัดไว้อะ แซ่บปะ แซ่บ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 มาเด้อมาเด้อ